ใช้ไปครั้งเดียวเพราะฝนไม่ค่อยตก
เอา ใช้ไปครั้งเดียว
จ้า
ฝนไม่ค่อยตกแล้งเหรอ
จ้า
แล้วมันเป็นยังไง
ก็ถ้าฝนตก เยอะๆเราก็ฉีดอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วฉีดไปครั้งหนึ่งเนี่ยมีความประทับใจอะไรยังไง
คือมันเขียวอะจ้ะเขียวดี ใส่แทนปุ๋ยไอ้ปุ๋ยโฟมได้ดีดีมากเลย
นะครับนับทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
เฉพาะแปลงนี้27 ไร่
27 ไร่
จ้ะ
หมดโฟทีไปกี่ซอง
หมดโฟทีไปประมาณ ไม่ถึง3 ซองอะค่ะ
ไม่ถึง3 ซอง
จ้ะ
ก็ไม่กี่ตังเองเนาะ
จ้า
อ๋อประหยัดใช่ไหมฮะ
จ้า
แล้วความเขียวของอ้อยก็ได้
จ้า
นะครับตอนที่มันขาดน้ำมันแล้งเนี่ยนะครับ ความเขียวของเขาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ยังคงทนจ้ะ
ยังคงทน
จ้ะ
นะครับนี่ครับ4 เดือนครับซอ2นะครับสูงเสมอกันด้วยเนาะ
จ้า
นะครับนี่ฮะ เป็นกอครับ นะครับใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไปค่ะ
มีความมั่นใจในสิ่งที่ถืออยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
100% เลยค่ะ
โอเคครับ